อ่ะสำหรับอันนี้นะครับผมจะเป็นข่าวขั้นสั้นๆเนาะคืออันนี้จะเป็นขอบอกว่าเป็นปัญหา หน้าร้านค้าพรีเมียมหน้าร้านค้าพิเศษเนี่ยนะครับผมตัวส่วน อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหน้าตรงหน้าเว็บหรือเป็นตัวในเกมนะครับแต่น่าจะเป็นตัวหน้าเว็บนะครับ ผู้เล่นบางส่วนอาจจะเข้าถึงตัวหน้าเว็บไม่ได้ตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังแก้ไขปัญหาอย่างนี้อยู่เนาะแต่ส่วนสำหรับใครที่เจอปัญหาเช่น เปิดหน้าร้านค้าตัวเกมไม่ได้ นะครับผมหรือว่า ตัวเลือกบางตัวเลือกมันหายไปหรือมีเกินขึ้นมา อันนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นปัญหาที่อะไรนะครับผมก็แนะนำว่าให้ส่งคำร้องมาเพื่อปรึกษาทีมงานนะครับผมเพื่อแจ้งปัญหาทีมงานไปแล้วทีมงานเขาจะได้ตรวจสอบ จากข้อมูลที่คุณส่งไปว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมว่าแต่ปัญหาตอนนี้คือ ตอนที่ที่เขารับทราบและรับรู้นะตอนนี้ก็คือว่า หน้าเว็บร้านค้าพรีเมียมนะครับผมบางส่วนผู้เล่นบางส่วนจะเข้าถึงไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ